Doraemon ตอนเนคไทอยากให้ทุกอย่าง
ดีจังได้รถบังคับคันใหม่มาอีกแล้วเหรอ
การ์ตูนเล่มใหม่ๆก็เพียบเลยอ่ะ
แถมมีเกมใหม่ๆอีกตั้งเยอะเลยอ่ะ ดีจังเลยนะ
ดีจังเลยนะ
ก็นะ พ่อมีอะไรใหม่ๆออกมาพ่อแม่ลุงป้าไม่ก็พี่เซเนคิจิจะคอยซื้อมาให้ฉันอยู่ตลอดตลอดเลยอ่ะ
ดีจังนะ
ดีจังนะ
ฉันนั้นไม่ได้อยากได้เลยแท้ๆไม่รู้ทำไมทุกคนถึงได้บอกว่าอยากซื้อให้อ่ะคงจะเป็นเพราะว่าฉันเป็นเด็กน่ารักละมั้งเนอะ
ฮะ
โมชมัด
นี่ซึเนโอรถบังคับคันใหม่นั่นน่ะยังไม่มีร่องรอยของการใช้เลยนี่นะใช่เปล่าฮะ
ฮะ เออใช่อ่ะ
ดีละเดี๋ยวฉันจะเอาไปทดลองวิ่งให้ละกัน
ฮะ
ฉันจะเอาไปทดลองวิ่งให้ได้ยินเปล่า
เอาว้าวยินดีผุดๆเลยฝากด้วยนะแอนนะ
นี่
งั้นขอฉันด้วยนะขอฉันลองมั่งนะ
ไม่ได้โนบิตะมาเข้าห่วยแตกเดี๋ยวของฉันพัง
จะอะไรก็ได้กันหนาเชียวรถบังคับมันก็ทำได้แค่วิ่งไปทีซ้ายทีขวาทีเท่านั้นแหละ ของแบบนั้นเลยนะ ที่จริงมันก็น่าอิจฉาจังเลยอ่ะดีจังเลยนะมีคนซื้อของให้เยอะแยะ เพราะคนน่ารักคนก็เลยอยากซื้อให้เหรอ เอ๊ะฮะ
หืมมีอะไรเหรอ
ไม่อยากซื้อรถบังคับให้ผมบ้างเหรอครับ
ลูกไม่สบายหรือเปล่านะ
ถึงจะหงุดหงิดแต่ก็อิจฉาจังเลยแฮะ มีคนซื้อเกมกับของเล่นแพงๆให้ตั้งขนาดนั้น ฉันก็อยากให้ใครมาพูดบ้างจังเลยว่ามีของอยากจะให้นะ
ส่วนอันนี้นี่เองเหรอ
นี่ได้ฟังอยู่บ้างหรือเปล่า
คือ
ไม่ได้ฟังเลยสิท่า
เออ
นี่
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่ โดราเอมอน
ปัดโถเอ้ยเซาซีจริงๆนะฉันยุ่งอยู่นะ
นี่มีบ้างหรือเปล่าของวิเศษที่ทำให้ทุกคนบอกว่าฉันอยากจะให้น่ะ
อ๋อก็
ขอของวิเศษที่ทำให้อยากจะให้ทีสิ
อ๋อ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  เอาไปเอาไป
เอา แล้วนี่มันคืออะไรเหรอ
เนคไทอยากให้
แล้วใช่ยังไงอ่ะ
ก็แค่ผูกรอบคอเหมือนผูกเนคไทก็พอ
เอ๊ะ <laughs> ทีนี้คุณก็จะเอาของเล่นใหม่ๆมาให้ฉันเยอะแยะเลย <laughs> ขอบใจบ้างนะ
เออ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 
เนคไทนี่ก็ผูกกันยังไงวะ แบบนี้คงพอใช้ได้แล้วมั้ง
โนบิตะ
โอ้โห
เอานี่
ได้ค่าขนมทันทีโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ
พูดอะไรนะค่าขนมเพิ่งให้ไปอาทิตย์ก่อนไงไปซื้อขนมมันจูสำหรับเลี้ยงแขกมาให้แม่หน่อยนะเร็วๆด้วย รีบไปรีบมาด้วยล่ะ
อะไรเนี่ยไม่เห็นจะได้ผลเลยสักนิดเอ้ยเดี๋ยวก่อน เราเพิ่งผูกเนคไทเมื่อตะกี้นี่เองนี่เนาะ บางทีถ้าเดินเดินไป
เอาโนบิตะฉันให้นะ
รับนี่ไว้ด้วยนะ
ฉันยกให้ฉันยกให้เอาไปดิเอาไปเลย
เอาเลยเลย
ไปก่อนนะครับ
เอาคุณเดียวอุดหนุนนะครับ
อะไรเนี่ยเดินมายังไม่เจอใครสักคนหนึ่งเลย ถ้าไม่เจอคนก็คงไม่ได้ของละมั้ง ค่อยๆกลับบ้านไปก็แล้วกัน
รถรุ่นล่าสุดนี่วิ่งได้เจ๋งกว่ารุ่นเก่าเยอะเลยนะ
ใช่ไหมล่ะ
ซึเนโอะกับใจแอนนี่นะ ถือรถบังคับคันเมื่อกี้นี่มาด้วย
เอาไปเลยโนบิตะเพื่อนรัก
เอาไปเลยโนบิตะเพื่อน love
โย่
โย่
อ่ะ อ้าว เฮ้ยแล้วกัน เอาไงเป็นเงี้ย
ชักหิวแล้วดิ
จริงด้วยอะหิวเหมือนกัน เฮ้
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมากเลย นายสองคนหิวอยู่แล้วสิฉันยกขนมมันจูนี่ให้เลยนะ
เอ๊ะจะดีเหรอ
อุ้ยโนบิตะนี่ใจกว้างกว่าที่คิดแน่ขอบใจมากเพื่อน
ฉันชอบมันจูร้านนี้มากเลยอร่อย
ใช่ก้อนใจดีจัง
ซึเนโอใจแอนช่วยคืนมันจูนั่นมาที ซึเนโอใจแอนโอ้โห โธ่ทำไมเราถึงยกของพวกนั้นไปให้อะทำไงดีอะแบบนี้โดนแม่ดุแน่ๆเลยเฮ้ย ฮะ ฮะ
รองเท้าไหลหายไปแล้วใส่อะไรกลับบ้าน
เออเออ เออ
ทำไง
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมาก
เอ๊ะ
หยุดร้องไห้เถอะนะพี่ยกรองเท้าให้อะ
ขอบคุณนะคะ
คราวนี้ให้กระทั่งรองเท้าเลยเหรอ นี่หรือว่าเด็กไทยนี่ไม่ได้ทำให้คนอื่นอยากให้ของเราแต่ว่าทำให้เราเป็นอยากให้ของคนอื่นมากกว่าฮะ
เอ๊ะว่าแต่โนบิตะจะเอาเน็กไทอยากให้ไปทำไมนะ
คือไม่นะแบบนี้ต้องรีบเอาออกอ่ะ แกะไม่ออก Doraemon นี่มันไม่ไหวแล้วนะยังไงก็ต้องกลับบ้านก่อนแล้วล่ะ
แย่แล้วสิลืมเอาผ้าเช็ดหน้ามา
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมาก
โอ้ยก็จะไปเดทแท้ๆเลยถ้าคนเหงื่อเยอะอย่างเราไม่มีผ้าเช็ดหน้าแล้วก็จะกล้าไปเดทได้ยังไงเนี่ย
นี่ครับพี่ชาย
ฮะ
ผมยกภาชนะให้ครับ
เอ๊ะแต่ว่า
เวลาลำบากก็ต้องช่วยเหลือกันเอาเนี่ยไปเช็ดเหงื่อแล้วก็เดทให้สำเร็จเลยนะฮะ
ขอบใจนะ ขอบใจมากจริงๆ
สู้คณะสุดหล่อแม่การได้แบ่งปันนี่มันดีจริงๆ เฮ้ยนั่นมันพระชดาชิสุกะให้อะ เขาอุตส่าห์ให้มาในวันเกิดแถมยังปักชื่อเราด้วยโอ้ยตายแล้วหยุดก่อนฮะขอผ้าเช็ดหน้านั่นคืนผมด้วยครับ คุณน้าขอผ้าเช็ดหน้าคืนคุณน้าคนนั้นน่ะคุณน้าคนนั้นอยู่ไหนอะ หาไม่เจอ ขอโทษด้วยนะชิซุกะ
นี่โอ้ระวังระวังนะสวยจังนะ
เฮ้ยไม่เอานะ อย่านะฉันไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น
เสื้อผ้าเปียกหมดเลย
อยากจะให้ อยากจะให้อยากจะให้มากๆเลย เอาพี่ยกเสื้อกับกางเกงให้
เอ๊ะ
รีบๆเปลี่ยนเสื้อผ้าซะเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะเอา
โอ้ย
โอ้ย ว้าย โอ้ตายแล้วทำคอนแทคเลนส์ตก
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มาก
โอ้ยตกอยู่ตรงไหนกันล่ะเนี่ย
ๆเอานี่คุณดูครับเวลาลำบากต้องช่วยเหลือกันผมยกแว่นอันนี้ให้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ ฮะ ไว้ อุ้ยอะไรเนี่ย
ร้องทำไมอะ
อะไรกันเนี่ยเด็กคนนี้ฮะ
อะไรลูกใครอะแต่งตัวโป๊อย่างนี้
ดูอะไรกัน
ทำไมอ่ะ
ยังไงเนี่ย
อะไรอ่ะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
กกน
พี่ไม่สบายหรือเปล่า
เนี่ย เสื้อผ้าไม่ใส่
อะไร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่นะคือว่าผมไม่ได้ทำแบบ
บ้าเปล่า
ดูดิ
นั้นนะ แย่แล้ว ไม่นะ
เฮ้ยตายเธอเด็กคนนี้นี่ แค่ไปซื้อมันจูทำไมถึงหายไปนานนักนะ
เออเสร็จสักที
เออ Doraemon
ครับ
โนบิตะไปทำอะไรอยู่เหรอรู้บ้างไหมฮะ
เอ๊ะรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเอาซะเลยนะเนี่ยนะตอนนี้เจออ๋ออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้โห
อยากจะให้
โอ้ย
อยากจะให้
อือฮึ
อยากจะให้มากมากเชิญครับทุกคนเข้ามาได้เลย
เออ
จริงเหรอเนี่ยฮะได้จริงนะ
ครับเชิญเลยครับ
มากันเต็มเลย
เออไป
เข้าไปด้วยนะ
เออใจดีจริงเลย
เชิญครับไม่ต้องเกรงใจ
เออใจดีมาก
โอ้ดีดีดี
อ่ะ
อืม
ใครจะเอาที่แขวนร่มบ้างโอเคหยิบไปเลยครับ
อืม นี่หาเสียงหรือเปล่าเนี่ย
ในสวนมีราวตากผ้าด้วยนะหยิบไปได้เลยครับ
ตลอดเลยนะดีจังเลย
อันนี้โนบิตะโนบิตะ
นี่โนบิตะลูกคิดอะไรของลูกเนี่ย
ไม่ใช่นะฮะ Doraemon ทำไมเอาของแบบนี้มาให้ฉันใช้อ่ะ
ก็โนบิตะบอกว่าช่างเถอะรีบถอดเนคไทนั่นเร็วเข้า
ก็ฉันผูกแน่นไปหน่อยมันเลยแกะไม่ออก
ว่าไงนะ
เออขอทีวีหน่อยครับ
อยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้มากมากทีวีอยู่ตรงนี้เลยครับเชิญเลย
เฮ้ย เดี๋ยว
โนบิตะ
ครับ นักเรียนตรงนั้นอ่ะเอาตู้เย็นไปเลยไป
ขอบใจนะ
ส่วนหนูอยากได้แมวค่ะ
อ๋อได้เลยมันอาจจะกลมแล้วก็สีตุ่นไปหน่อยนะแต่ก็รับไปเลยเอาไป
ไม่อยากได้อ่ะ
พวกเรากำลังจะแต่งงานกันค่ะ
อยากได้บ้านไว้อยู่กันสองคนน่ะ
โอเคเอาบ้านหลังนี้ไปเลย
นี่โนบิตะ
การได้แบ่งปันนี่มันช่างดีจริงๆเอาล่ะเดี๋ยวจะแจกไปเรื่อยๆจะยกให้หมดทุกอย่างเลยนะครับ
โอ้ โหโนบิตะนี่โนบิตะนี่แน่ ยุ่งนัก
ฮะ
โนบิตะ โนบิตะ กลับบ้านดีกว่า
กลับเหอะไป
ไม่เอาอ่ะกลับดีกว่า
อยู่ไว้ไร้ประโยชน์
อืม
นี่มันเรื่องอะไรกันฮะ มันจูที่ฝากซื้อล่ะเงินค่าของล่ะ
โดราเอมอนเขาเป็นต้นเหตุนะฮะ
อ้าวฉันเหรอ
ก็ ถ้าพูดกันจริงๆโดราเอมอนเป็นคนเอาของวิเศษนั่นออกมาให้ฉันน่ะ
นายนั่นแหละนะดันอยากได้ของคนอื่นแบบหน้าไม่อายอ่ะ
โดราเอมอนเอาผิดที่ไม่ฟังฉันพูดให้จบให้ดีๆอ่ะ
ไม่ไหวเลยนายไม่ได้เรื่อง
พอได้แล้วทั้งสองคนนั่นแหละ
เออ
คร
คัรับครับ
บ
ว่าไงคะ
เออเธอนี่แหละใช่เลย
เออ เฮ้ออุ้ย
คุณเป็นใครกันคะ
คือว่าลูกชายของคุณช่วยเหลือผมเอาไว้นะครับ
อ๋อคนเมื่อตะกี้นี้
<laughs> เข้าใจสำหรับเช็ดหน้านะ เพราะเธอฉันยืมผ้าเช็ดหน้าเด็ดเลยไปได้สวย และทีนี้พวกเราก็เลยตกลงที่จะแต่งงานกันนะ
นี่นะคะแทนคำขอบคุณนะคะ
โอ้แหมเกรงใจจังอุ้ยตายมันจูร้านหน้าสถานีด้วย
ขอบคุณที่เอื้อเฟื้อลูกชายของฉันนะคะ
อุตส่าห์ช่วยลูกสาวของฉันไว้ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะคะอ่ะนี่ค่ะ
อุ้ยไม่หรอกค่ะ
พวกผมตั้งใจว่าจะเป็นคนดีที่เอื้อเฟื้อต่อทุกคนแล้วก็สร้างครอบครัวที่มีความสุข ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เออ
ลูกชายคุณเป็นเด็กดีที่น่าชื่นชมจังเลยนะคะ
ใช่ใช่คนน่าชื่นชมแน่หรือเปล่าเนาะแต่ว่าเอาเถอะนะถือว่าดีแล้วล่ะยังไงก็ได้มันจูกลับมาแล้วนี่นะ <laughs>